สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้มากับปลาค่ะ ปลาที่สั่งมาจากรัตนาปลาสดนี่ค่ะ มาจากชลบุรีนะคะ ที่สั่งมาก็จะเป็นในกล่องนี้ก็คือเนื้อปลาค่ะ รัตนาปลาสด1กล่องนี้ก็จะอยู่ที่120 บาท มาดูข้างในนะคะ อันนี้คือเก็บเข้าช่องฟรีซแล้วก่อนที่จะเอามาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ 120 บาทค่ะ ตามนี้เลย รัตนาปลาสด กล่องก็จะแน่นนิดนึง นี่ค่ะ อันนี้คือเป็นเนื้อปลาล้วนๆ ไม่มีก้างค่ะ ให้ดูราคาอีกรอบ 120 บาทค่ะ ส่งถึงบ้านด้วย ส่วนถุงนี้ก็จะเป็นปลาอินทรีค่ะ 2 ตัว อันนี้เราก็สามารถแจ้งเขาได้ค่ะว่าจะตัดเป็นชิ้น หรือจะมาเป็นตัว หรือจะเป็นเอาไส้เขาออกขอดเกล็ด หรือจะทำแบบไหนก็สามารถแจ้งไปได้เลย เขาบริการทำให้ฟรีค่ะ นี่ถุงนี้2ตัวก็อยู่ที่170 บาทค่ะ ยังมีอีกค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาจวดนะคะ ก็ให้เขาขอดเกล็ดเอา แล้วก็เอาไส้ออก ก็ปาดเอาตรงส่วนแก้มออกค่ะ อันนี้ก็จะเอามาไว้ทอด ปลาจวด1ถุงก็90 บาทค่ะ ถุงนี้ก็จะเป็นปลาแดง ปลาแดงนี้ก็ให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็ควักไส้ออกค่ะ มีทั้งหมด 8 ตัวค่ะ 8 ตัว 120 บาทกับปลาแดงนะคะ ใครอยู่ชลบุรีสนใจก็ทักไปได้นะคะ อยู่ในเพจของดีของอร่อยชลบุรี อันนี้ก็คือ รัตนาปลาสด เขาก็จะโพสต์แจ้งทุกวันค่ะ แล้วก็จะมีอัปเดตด้วยว่า ช่วงเช้ามีประมาณนี้ ช่วงบ่ายก็จะมีอะไรบ้าง อันไหนหมดก็ เราก็ไม่สามารถสั่งได้ ก็ลองเข้าไปติดตามดูนะคะ แล้วก็จะได้ปลาสดๆ มีของทะเลสดๆค่ะ เป็นเรือเขาออกเรือออกทะเลเอง แล้วก็เอามาโพสต์ขายแล้วก็ส่งตามบ้านค่ะ คลิปวิดีโอนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ